ตายก่อนไปถึง ไม่ตายหรอก
เป็นไงบ้างเนี่ยสกอร์เป็นไงบ้าง
ฮัลโหลใครมีข้าวขอข้าวหน่อย เลขแปดสองศูนย์ด่วนเลยข้าว
ข้าวให้พี่ช็อปหน่อย
มามาพี่ผมปล้นในบอลมาได้ห้า
แปดสองศูนย์แปดสองศูนย์
อะไรมาวะ เอาอะไรมาวะ
แปดสองศูนย์แปดสองศูนย์
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
เอาให้ด้วยละ
ฮัลโหลให้เสร็จแล้วมายืนกูได้ปะฮัลโหลจะจะคัดอาวุธละจะเริ่ม
พี่
ว่าไงว่าไง
เอาน้ำอะไรไหม
ไม่ไม่เป็นไร
น้ำกรอบอะไร
ไม่เป็นไรไม่กูจะไปตีสนับสนับอยู่ไหนอ่ะกูจะไปตีสนับ
นี่พี่นี่พี่มัน
ด่วนเลยด่วนเลยกูจะไปตีสนับแหม
พี่มึงโดนบล็อกกูต่อย
มามาถูกวันด้วยนะสนับเนี่ยแหม นายกก็
นี่พี่นี่ไม่มีให้แลกไม่มีให้แลกมีแต่ให้ตี
ไม่มีสภาพี่นะสภาพี่สภาป่ะสภา
พี่
ตีเหรอไม่มีแลกเหรอ
พี่ช็อปมัน
อ่ะแล้วมันตียังไงอ่ะ
ไม่ได้ตีรู้มือไหมเนี่ยไอ้เหี้ยรู้มือจัดเลย
ไม่แล้วมันแลกได้ปะ
แลกไม่ได้ยังแลกไม่ได้เนี่ยมันต้องตีตัวนี้
โดนพี่ช็อปมันมาพี่มันมา
ไอ้มามาเซตของตอนเล่นรอเล่นรอเล่นมาเซตของรอเล่นมา
มารวมมารวมมารวม
รอรอมันมาแล้วมันมาแล้วอาเซตของสิ
แป๊บนึงน้องยังไม่หมดอย่าเพิ่งกล้อง คิดผิดสอรี่
พี่คุณอยู่ตรงป้ายเดิมใช่ไหมจะไปส่งของดีวอ
หมดเลยปะ
ยังยังยังผมดิ
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ให้มันมาว่ะไอสัตว์
หมดแล้วนะน้องหมดแล้วเนี่ย
ใครมีน้ำส้มขายบ้างครับตรงนี้
ไม่มีครับ
ฟังนะเว้ยไม้มีแค่นี้นะเว้ยพวกมึงเล่นมีดนะเว้ยดินป่ะมีให้หมดนะ
นั่นแหละ
อยากวางไม้แบบจะเป็นนะ
ลงกันนะมาลงกันนะระวังนะ
มาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ใช่ปัญหาไหมเอาก็ใส่แม่งว่ะ
ไปไปตีมัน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 เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
แยกแล้วเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนสวย จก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 
ฮัลโหลมารับหน้าหน่อย
เฮ้ยเอาศพไปกักเอาศพไปกักแล้วกลับมาเล่นเอาศพไปกักแล้วกลับมาเล่นรอรับรอรับ ไหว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 
นะมึงต้องเล่นชุบนะไหวนะไหวนะ
อุ้มอุ้มตีตายแล้วตีตายแล้วรีบอุ้มเลยนะฟังกูตีมันตายแล้วรีบอุ้มเล่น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  เล่นเลย
ตายตาย
ตาย ทำเหี้ยอะไรเสี่ยวเสี่ยวตายไปเสี่ยว
อ่ะกูโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
ต่อไอ้ที่
กูโดนอะไรตายวะ
ทำอะไรนะเอิม
เฮ้ยกูโดนเหี้ยอะไรตายอ่ะ
เอาศพออกได้เอาศพออกนะ
เฮ้ยอะไรกูโดนอะไรตายอ่ะ กูโดนอะไรตายอ่ะ ไหวไหวไหว ไหวไหวเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
แปะเพื่อนกูแปะแปะอย่าไปยอมแปะ
แต่ไม้มั่วใส่กู
อะไรเปิดเปิดอะไรเปิดอะไรเปิดเป็นอะไรเปิด
ตาย
อ๋อเหี้ยตัวชุบกูตายโอ้ชุบกูที
โหยเอ้ย
คุยอะไรสัตว์
ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนตายเห็นไหม
thank you ที่ถีบให้เนาะ
ไอ้ถีบไปแล้วแล้วแล้วตีไปไม่ได้
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
โอเคเห็นกูไหม
ไหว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 เล่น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 เป็นโซนเล่นเป็นโซน เอามันอุ้มมันไปที่ฆ่ามันได้แล้วก็อุ้มมันสิน้อง ยัดยัดเลยยัดเลยยัดเลย ฆ่ามันได้แล้วก็อุ้มมันดีน้อง ฆ่ามันได้แล้วก็อุ้มมันไปดิน้อง เฮ้ยเฮ้ยลงมาเล่นตรงนี้หน่อยลงมาเล่นตรงนี้หน่อยมันจะหนี
เฮ้ยเฮียอะไรป้ากูสัตว์เฮียอะไรมึงป้ากูเฮียอะไรมึงป้ากูเฮียอะไรมึง เฮียอะไรมึงป้ากูเฮียป้ากูไปไหน เฮ้ยฮัลโหลเอดีหมดเอดีหมดชุบป้ากูหน่อยเอดี
ลีโอลีโอ
ฮัลโหลชุบป้ากูหน่อยเอดีหมดฮัลโหล พี่อมพี่อมพี่อมชุบป้าหน่อยพี่อมพี่อม พี่อมพี่อมชุบป้าหน่อยไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีกล่องเดี๋ยว
เย้แก๊งกูไอ้เหี้ยจนจังวะ
ปล่อยป้ากูซึม
เดี๋ยวกูชุบให้มึงเอาศพมันนี่แหละ มึงเอาศพมันออกไปก่อนน้องเอาศพพี่ท็อปไว้เดี๋ยวกูชุบให้
มันรีกันหมดเลยไอ้เหี้ย มันรีมันจะรีกันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยชุบหน่อย เดี๋ยวกูเป็นเดี๋ยวกูเป็น
มึงกระสอบมันออกหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนดู
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าเขาไล่ชุบเพื่อนอ่ะมามามาช่วยกันปิดหน่อย
เฮ้ยกูไม่ใช่ผีมึงจะหนีทำไม
ให้ฟังกูมึงให้มันทุบมันเรื่อยๆแล้วมึงก็ฆ่ามันเรื่อยๆฟังกูมึงเอาศพมันไปกองกันแล้วให้มันรีอ่ะมันรวยอ่ะ
อะไรพี่มันกดชุบ
พี่สองพี่สอง
พวกเนี้ยใช้แบบพวกไอ้สมองอ่ะ
ไหวปะน้องไม่ต้องปั๊ม
กูเมื่อออกมาดิออกมาแล้ว
แกกูไม่ต้องปั๊มก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่กูตีตายไปอีกหนึ่งน้อง
เออชุบชุบไปสวยชุบไปชุบไปอุ้มไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบ
อุ้มมารวมกันตรงนี้อุ้มมารวมกันตรงนี้เฮ้ยตำรวจมา
เอาเล็ดหน่อยเอาเล็ดหน่อย
เอาไงเอาไงรีบรีบ
ปิดมันปิดมันปิดมัน
เพื่ออะไรมือเพื่ออะไรมือ
ชุบดิเอ้ยจกดิน้องจกมันดิ จกให้หมดจกให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จกไปหาที่จกกันเลย
จก
ตำรวจมาตำรวจมาจกเลย
ไอ้เหี้ยฟอฟอมึงจะแก่มาเพียงงั้นแต่มึงอะเติมมาแล้วไงก็แพ้ไฟกูปะไอ้เหี้ยของ
เบาน้องเบา
ควายไอ้เหี้ยเติมมาก็เปล่าประโยชน์น้อง
เบาน้องเบา
ไอ้เหี้ยเติมมาก็ไม่ได้ใช้ดิ
มันมันเข้าไปไม่ได้ดิ
จกมันให้หมดจกมันให้หมดจกมันให้หมดน้องจกมันให้หมดล้วงมันทุกตัว
กี่ร้องออกมาดิสัตว์กี่ร้องออกมาไอ้นั่น
เออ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 น้องเออเอากันแหละ
สิบศพเลยสิบศพเลยบนเคสน่ะเป็นสิบเลย
ไปเพื่อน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 
ตายอยู่แล้วเนี่ยมึงตายแน่นอนมึงอยู่เนี่ยมึงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
ไอ้เหี้ยเหมือนพวกกับคอกเหมือนคอกวัวคอกวัว เอ้ยมึงเอาลำให้เมื่อกี้
เฮ้ยฮัลโหลครับไอ้นี่มีไอ้นี่มีโทรศัพท์
ให้มาแดกลำหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
เลียข้างในอ่ะตัวเลีย
อะไรอะพี่
ตัวเลียไอ้สัตว์ของกูเลียเดี๋ยวมึงเลียป่ะ
กูเลียป่ะกูเลียป่ะ
เฮ้ยฮัลโหลไอ้นี่มีโทรศัพท์เครื่องนึงเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
จนว่าสภาพพวกมึงไม่มีเหี้ย
เฮ้ยมึงจกก่อนมึงล้วงมันให้หมดก่อนเฮ้ยฟังพี่มึงล้วงเอาโทรศัพท์ล้วงเอาของมันให้หมดก่อน
เฮ้ย
ไอ้มึงบอกลูกพี่มึงเติมเป็นล้านเลยแสนสองแสนไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ยแบกไม่ไหวหรอกควายเยอะขนาดนี้เติมเยอะๆบอกเสียปื๊ดบอกยูเมะเติมเยอะ
ๆนะมึงเติมมานะไอ้สัตว์
เออเติมเยอะๆเติมเยอะๆกูชอบ
เติมมาเติมมาไม่ไม่
เติมมาแบกควายอ่ะ
บัฟอะไรครับบัฟอะไรดูดูระวังปากด้วยนะครับบัฟ
เติมเยอะๆเติมเยอะบอกเสียวเติมเยอะอุปถัมภ์พวกมึงหน่อยไอ้เหี้ย
ไม่มีพูดไหนสัตว์
แกครับน้องเออ
ไม่มีพูดหรอ
รู้บ้างครับเนี่ยคนตายไม่พูดนะครับน้อง
หรอมาแจกตังค์ฟรีอ่ะมาแจกตังค์ฟรีอ่ะไอ้สัตว์ของฟรีอ่ะ
ไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครปล้นกูห้ากล่องเฮ้ยปล้นผิดปะน้องเฮ้ย เฮ้ยใครปล้นกูห้ากล่องเฮ้ย
เหี้ยอย่าไปน้ำเชี่ยอะไรควายในตัวของฟาร์มอ่ะเชี่ยพี่
ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้โง่ควายไอ้เชี่ยแกงฟาร์ม
บอกว่าใช้แฟชั่น เอฟ เค สภาพแต่ว่ายังใช้กันเต็มเลยไอ้ควาย
ตัวเลยแฟชั่นของแก๊งอยู่เลยไอ้เหี้ยกระจอกมึงอ่ะ
ไหนวะอาดาลูกลูกพี่อาดัมมึงอยู่ไหนลูกพี่อาดัม
ไอ้พาสเตอร์ปล้นได้พาสเตอร์ปล้นได้มันปล้นพาสเตอร์กูอยู่ฮัลโหลมันปล้นพาสเตอร์ได้นะมันปล้นกูไปอยู่พาสเตอร์อ่ะไม่ใช่เพนนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพ่อมึงมารอ
เฮ้ยใครมีเฮ้ยใครมีน้ำส้มบ้างวะเนี่ยมีไหม
พี่เลยพี่เลย
ตอนนี้พี่ถ้า
แปดสองศูนย์
ตอนนี้เราตีพี่อัพ ครับถ้าตอนนี้เรามีคนตีมีคนตีตลอเยอะถ้าเราไปช่วยตีแล้วตลอหมดเราก็ชิวนะพี่
เออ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 แต่มันช่วยตีได้ปะ
ไปดิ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 
ไม่มันช่วยได้ไหมไม่มึงต้องเฝ้าไว้ถ้าตีหมดแล้วก็ลากได้นะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันศพรอดนะมันศพรอดนะพี่มันรอดนะ มันรอดนะพี่
ไม่ถ้าถ้าเรายังไม่ห่อเคสมันเกิดจากเรเบลตำรวจไม่ช่วยไม่ใช่หรอถ้าถ้าถ้ามันไร้กฎหมายไงตรงเนี้ย
ไม่รู้เอาไม่รู้
แต่สุดท้ายยังไงถ้าเกิดเราไม่ฆ่ามันสุดท้ายมันก็ออกไปช่วยเคสได้ไง
ถ้าเราห่อเขาจะถึงจะถ่วงมาช่วยไงพี่
เอาไงดีอะ
ก็ตรงนี้มันไร้กฎหมายมันมันมันเริ่มจากตรงนี้ไงพี่เราตีกันอ่ะเราไม่ตี
ไม่เราเราจะห่อไปแล้วพี่ถ้าเราห่อมันก็ต้องไปเล่นกับตลอข้างนอกอยู่ดีอะ
เอาเหรอ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดคนนะพี่ตอนนี้
ไม่ถ้าเราไฟตำรวจชนะยังไงต่อ
ตลอมันก็น่าจะโดนน่าจะต้องขานี่อยู่ปะ
เยอะจัดไม่ไหวหรอกแทง
ไม่ไฟตำรวจไม่ไหวเพราะมันมีปืนน้องอย่าลืมคิด ไม่ไม่มันมีปืนตำรวจมันมีปืนไม่ไหวหรอก ไม่ตอนเนี้ยมึงนับศพพวกมันนี้พอเอาเอาถือไว้คนละศพเลยแล้วกลุ่มละห้าอาจจะลากไหมพี่ถามเนี่ยมึงไหวไหมลากไหวไหม มึงดูพวกมันลากดีเฮียเมื่อวานเนี่ยมึงก็เห็นอยู่
ลากเก่งยังลากไม่เอ๋อเลย
ไม่มึงมึงดูสิมึงก็ก็เนี่ยให้นับศพพวกมันเนี่ยมีกี่ศพ
นับศพ
เราถือศพถือศพไปถือศพไปดิ
แย่งศพหน่อยพี่โจ๊กพี่โจ๊กแย่งศพหน่อย
ไอ้บอกเข้าวอมึงถือศพดิมึงจะไปยุ่งกับตำรวจทำไม
เอ้ยเข้าวอหน่อยยืนนะมาเข้าวอถือศพหน่อย
ถือศพหน่อยฮัลโหล ดูกี่คน
แก๊งกูพิริยะไอ้เหี้ยหัวฟ้านี่พี่เลนี่
มีวิทเมดอ่ะ
เฮ้ยพี่บอกให้พวกเองจกโทรศัพท์กับจกไอ้นี่มันไปพวกไหมพวกเองไม่จกอ่ะจกไอ้พาสเตอร์มันอ่ะมันค้าพาสเตอร์มาเล่นอ่ะพาสเตอร์จกได้ เอ้าล้ามึงห่อไหมอ่ะ
เอ้าเอ้าเอ้า
อะไรเนี่ย
ไอ้ล้าเป็นไรอ่ะละ
เอาไปทิ้งดิ
โอ้โห
มามา
เอาคืนคืนคืน
ไงใครห่อโอ้โหควรต้องปล่อยศพเลยกันน่ะ
เอาคืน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 เขาไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยปล่อยศพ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  ปล่อยศพปล่อยศพปล่อยศพ
นี่ไม่ต้องโลก
ออกแล้วครับออกแล้ว
อ่ะออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เสือเสือต่อยตบเสือ
ปล่อยศพเออ
อ่าออกแล้วออกแล้วออกแล้วคุณตำรวจออกแล้วออกแล้วไม่ไม่เฮ้ยพวกเราถอยเลยถอยเลยยกมือยกมือยกมือไม่ได้ถอยเลยถอยเลย
โหลครับขอโทษครับ
ปล่อยออกออกออกดิออกดิออกดิ
เก็บอาวุธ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 พวกเราเก็บอาวุธ
เฮ้ยตลอมันคุยปะวะไอ้สัตว์
ไม่ปล่อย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 เหอะปล่อยเหอะ
ปล่อยปล่อยศพดิ
ได้สัตว์จะได้จะได้
อ่ะไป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  มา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 เฮ้ยไปรอไปรวมกันข้างหน้าไปรวมกันข้างหน้าพวกเราไปรวมกันข้างหน้า อากิระทำไมมึงไปห่ออะไรอ่ะอากิระมึงเป็นไรอ่ะ
นี่มันเกิดตัวนึงนะ
เออไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ไม่แล้วอากิระมันทำอะไรของมันวะ
แล้วตำรวจเขาไม่เอาศพนะ แต่ว่าตำรวจเข้ามาเคสห่อพี่ตำรวจเข้ามาไล่เคสห่อ
อ๋อเขาไม่เอาศพเขาเอาเคสเคสห่อใช่ไหมโอเค
โอเคโอเค
ตีมันได้ปะตีปะเขตเรเบลมันตีได้นี่ ตีตีดิตีมันตีมันมันชุบเอ้าไม่ใช่ตีตำรวจตีไดมอนเฮด แล้วตำรวจยิงทำไมอ่ะเรเบลไม่ใช่เหรอเฮ้ย เรเบลไม่ใช่เหรอคุณตำรวจเอ้าผมตีผมตีไดมอนเฮดฮัลโหลเอ้า ฮัลโหล
อะไรเนี่ยหลวดมีอาการ
ไม่คุณตำรวจเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละพี่ไม่ใช่ละพี่อันเนี้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ไม่ไอ้เหี้ยแปลกๆนะไอ้เหี้ยกูตีดับเบิลเฮดตลอดมันตีทำไม
ตีตลอดเลยนะเว้ย
ครับหมอขอศพแล้วนะครับ
เออมันยิงทำไมไง
ไม่ไม่คุณพวกคุณยิงพวกผมทำไมนี่
ไอ้ฟังฟังเงียบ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 
เงียบดิ
ไม่คืออยากอยากเล่นเหรอครับผมไม่ได้อยากเล่นกับตำรวจนะผมผมตีแต่มันเฮดพวกคุณยิง
นะตำรวจใช้กฎหมายได้เหรอ
ไม่เอาอ่ะฟังนะคะคุณผู้ชายเมื่อกี้มีห่อในนี้ถูกไหมครับ
อ่ะมีห่อห่อไปแล้วนี่เอาออกไปแล้ว
ไปแล้วนี่
ฟังครับศพเพิ่งถูกชุบแล้วทีเนี้ย
คุณต้องรีบออก
ใช่คุณต้องรีบออกจากพื้นที่
อันนั้นใน
เพราะตำรวจต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้
ครับตำรวจนี่ทำไมไม่ให้หมอศพลง
นี่เรเบลนะ
ผมเข้าใจว่าเป็นเรเบลแต่ว่าคุณขึ้นขึ้นอยู่ที่คุณจะออกหรือไม่ออก แต่ถ้าไม่ออกพวกผมก็ต้องยิงกดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ
เข้าใจครับตำรวจแป๊บนึงนะคือทำไมตำรวจไม่เอาศพออก
คือตำรวจเข้าพื้นที่พวกคุณต้องถ้าเกิดสมมติว่าคุณอันนี้อยู่อ่ะคุณก็ต้องรีบเคลียร์ตัวเองแล้วก็รีบออกจากพื้นที่ไปก่อนครับ
ถูก
พวกผมมา
โจรทำอะไรก็ได้นะแต่ว่าคุณเข้ามาคุณต้องขอโจรดิไม่ใช่ตำรวจจริงเราต้องขอตำรวจ
ทีเนี้ยทีเนี้ยพวกคุณอ่ะมีมีมีโจรสองคนนะครับก็คือคุณอุ้มศพกันไปผมบอกให้ปล่อยออกมา
ชีวิตของคุณอยู่แล้วว่าตรงนี้มันไม่ใช่แค่พวกผมมันมีโจรคนอื่นด้วย
เดี๋ยวผบเรา
อันนี้ผมแนะนำว่าตำรวจควรถือศพพวกเขาออกไปนะครับไม่ใช่ว่าไล่พวกผมออก
เขาดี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 
โอ้คุยอะไรหลวด
เยี่ยมเนี่ยทำมิ่ง
คือ ก็แล้วแต่พ่อคุณดีกว่าผมว่าผมตามใจพ่อคุณนะครับ
ครับอันนี้ทางตำรวจต้องทำตามหน้าที่นะครับคุณผู้ชายคุณก็ต้องออกกันนะคะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เฮ้ยตลอขอหมอให้เข้ามาเอา
อย่ายืนนิ่งนะอย่ายืนนิ่งนะ
ตลอ
คนคนคนที่เขาตีอ่ะคนที่เขาตีกันอยู่อ่ะไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
ไม่ไม่ในเรเบลให้
ไอทุกคนไออัพมึงช่วยกันบอกทุกคนไปพาวไปไปเอารถเบิกรถคันละคนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเล่นหน้าโรงพยาบาล
เบิกรถไปพาแล้วก็
ไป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 พาวกันไปพาวกัน ไปพาวแล้วไปรีโหลอดพวกเราไปรีโหลอดกันแล้วก็เดี๋ยวไปดักโรงพยาบาลไป เร็วๆอ่ะบอกบอกบอกด้วยบอกทุกคนด้วย เอ้ยอย่าไปเถียงหน่วยงานมากเว้ยปล่อยปล่อยแม่งเถอะช่างมันเถอะไปไปไปพาวแล้วก็เดี๋ยวไปรีโหลดเร็วๆเลย
รถตำรวจมาถึงคันนะ
ผมได้รถตำรวจมาคันหนึ่งนะพี่
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้มึงแอบไว้นะมึงอย่ามานะ
เออกูได้เหมือนกัน
ทิ้งเลยบ้านหรือไอ้ผมให้ผมทิ้งทิ้งไว้บ้านหรือว่าไง
เก็บไว้ดิเฮีย
เก็บไว้ดิเฮียสองคันบ้าทิ้ง
อีกคันกูได้ไหมคัน
เออเก็บไว้แต่มึงลงได้ใช่ไหมลงเอาศพได้ใช่ไหม
ไม่เพนเพนมึงแบ่งเพนแบ่งเซตของกันยังอ่ะเซตเสร็จยังอ่ะ
ของไอคิวบอกไม่มีแจกนะพี่
ได้คันนึงได้คันนึง
ผมถามแล้วว่าแจกของได้ไหมเซตนึงเพราะมันบอกไม่ได้พี่หมด
ไม่ ไม่ของไม่พอพี่สำหรับแจกอีกเซตนึงอะเลขอะไร
สองตัวไม่พอพี่
อะไรไม่พอวะ
พี่เลข
ไม่พอเกาะพี่เกาะไม่พอสำหรับทุกคนพี่ไม่พอไม่พอ
สำหรับทุกคนพี่เลขอะไร
เกาะไม่พอเล่นแล้วเหรอ
ใช่ใช่พี่ไม่ไม่ไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
แจกไปเมื่อวานเจ็ดแปด
ชุบก็จะไม่ไม่หมดแล้วป่ะคิว
หมดแล้ว
หมดแล้วนี่ใกล้หมดแล้ว
ขอโทษเลยพี่ชอบขอโทษเลยพี่
เลขอะไร
พี่ไม่คุยกับอากิระหรอกพี่อย่าพี่ด่า
พี่ช็อปเลขอะไรผมจะเอาเพจให้พี่ไม่พูดเลขล่ะฮัลโหลบอกเลขหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอกันบ้าน
ไม่พี่มีเพนเล่นไหม
บ้านพี่รถเก่าแล้ว
รถผมอยู่
ไม่มีแต่เพนแจกตอนเนี้ยเออมีแต่เพนแจก
ไม่เพนไม่เอาคันเว้ยตอนเนี้ยเกาะยาชุบเกาะสำคัญสุดเว้ยเกาะยาชุบตอนเนี้ยเพนเฉยๆ
ตรงไหนจ้า
ซ่อมอยู่ในพาวอ่ะ
โทษพี่อัพขอโทษ
ไปไปไปพาวไปไปพาวไปไปพาวใครไม่มีรถไปพาวรถออกมาก่อนไป
ในพาวพี่ผมปะ
ใครก็ได้ใครอยู่พาวอ่ะช่วยอาจารย์หน่อยพี่ต้องขี่รถออกไกลๆตำรวจตาม
ใกล้รูปล่อยรูมาข้างหลังนี้
ฮัลโหลทุกคนรวมพาวรวมพาวบอกเพื่อนๆรวมพาวไปรวมพาว
พาวลงพาวลงพาว
ต้องรีบจบมันมันรีบยังไงไอ้เหี้ยไออากิระมันห่อตอนแรกกูกะจะห่อแล้วก็จะลากไออากิระมันเริ่มห่อก่อนยังไม่ทันเซ็ตเลือดเซ็ตสมองเซ็ตอะไรกันเลยอากิระมันไปรีบห่อไงมันเป็นอะไรเหี้ยมันห่อทำไมกูไม่เข้าใจ
เอ อี ดี กับเกาะไม่มีแล้ว
มันไม่ได้โฟกัสคำพูดกู
คิวบอกว่ามีสองร้อยตัวเมื่อกี้อัพถามมีสองร้อยตัวก็คือแจกไม่หมด
ตัวก็แบ่งไปดิทีละสองทีละสองมาไม่ได้หรอ ไปต่อไป
ได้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 ยืนแจกต้องช่วยแจก
แล้วยาชุบอะเหลือเท่าไหร่
หมดแล้วพี่แจกหมดแล้วยาชุบอะ
ที่หมดตู้แล้วใช่ไหมยาชุบอะ
มีเลยมีอยู่ห้าเนี่ยในตู้เนี่ยผมไม่มีเหมือนกันเนี่ยในตัวเนี่ย
กูว่าเหลือสิบอันอะทั้งหมดละ
แต่ไปเลยเกาะอะไปมันต้องใช้ไอ้เฮียมินก็แพ้เลย
เมื่อวานให้ไปสามสิบตัวเหลือคนเดียวกี่ตัวพี่เล่นไปหนึ่ง
ต้องไฟแล้วก็ต้องอุ้มแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เหลือสิบสี่อ่ะกูของตัวเองมา
ไม่เอาแบบ
เยอะนะยาชุบเอ้ยเกาะพี่แทบไม่ได้ใช้เลย
ก่อผมไม่ได้ใช้เลยนะซ้อมเมื่อวานสามตัวผมเหลือยี่สิบห้าตัวผมใช้ไปห้าตัว
ไม่ ถามคนอื่นด้วยดิ
คนอื่นเหลือกี่ตัวเว้ยมัน
ไม่รู้เนี่ยมันทวนด้วย
มากูมาคุณเวลาชูเพื่อนมันลำไงพี่ต้องต้องกดเกาะเลย
ทำมันด้วยทำมันด้วย
ลำอ่ะ
เรารวมกันไหนนะ
เอาหน้าพาวซ้อมมาหน้าพาว
ตัวนี้เกาะพวกมีกันทุกคนปะ
มีอยู่มีอยู่
ผมเหลืออยู่สิบหก
ต้องมึงต้องอุ้ม
สิบหกนี่คือสิบหกนี่คือหมดเลยป่ะหมดเลยใช่ไหมมีแล้วใช่ไหม
สิบหกคือหมดเลยตอนนี้
โอเค
ผมมีกรอบส่วนตัวอยู่พี่แต่มีไม่เยอะ
พออยู่
เอาไอ้ฟังกูมันก็ไม่มันก็ไม่เหมือนเราแหละมึงฟังกูเหอะ
มันมันมีแค่มันมีแค่
มันแบกไม่ไหวมึงฟังกูแบกแบกไม่ไหวหรอกแบกไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวหรอกปืนไม่แสนยังแบกไม่ไหวกองกูค้างมาพันตัวแบบสองสองวันหมดอ่ะกูแจกแจกเมื่อ
อารวมพาวเสร็จยังรวมพาวเสร็จยังจะไหลไปกระดาษข้างคาสิโนเราต้องทำเวลา
ไม่มาปะ
อ่าลูกอมอยู่รอบๆนอกๆนะเพราะมีรถตำรวจอยู่
แล้วก็
ใช่ผมอยู่ในท่อ
แล้วก็อาวุธที่เซตไว้เหมือนเดิมนะเว้ยมีดกับไม้
เหมือนเดิม
อย่าลืม
คืนไวจัดเลยมันแก้เห็นบ้าคืนไว
ไม้ที่กูเล่นที่เล่นก็คือแค่นั้นนะเว้ยไม่ที่เหลือมีดนะ เพราะมันแรงมากเลยนะ
ไม่คือพี่เข้าใจ
พี่อมอยู่ไหน
คือตอนเนี้ย
อยู่บ้าน เอ็ม เค เก่า
เสร็จหมดยังแบบพี่เรียกมารวมอ่ะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพอเวลาไม่มีคนโฟกัสคำพูดพี่อ่ะไอไอกีฬามันก็ไปห่อเห็นไหมพี่ เวลาพี่พูดอะไรแบบไม่ค่อยฟังไงเวลาพลาดมาเนี่ยมันพลาดทั้งแก๊งคนคนเดียวเนี่ยพอไม่ฟังเนี่ยเวลาพี่พูดปุ๊บเนี่ยเสียเสียหมดเลยเนี่ยสามสิบคนเสียหมดเลยเนี่ย เนี่ยก็เวลาพี่สั่งอะไรก็ช่วยพูดต่อๆกันไปด้วยอย่างเช่นเนี่ยพี่บอกว่าตอนนี้ต้องรวมเพาเพาก็ยังไม่ครบเลยบางคนยังไม่มาเลยเนี่ย มันมันช้าไปหมดไดมอนเฮดป่านนี้นอนเต็มเลือดเต็มหลอดหมดแล้วมั้ง
ฮัลโหลมีใครไม่มาปะฮัลโหล มีปะ หวังอยู่ไหน
นี่กับจาที่อยู่รอบนอกนะสองคน
เพราะว่าเดี๋ยวไดมอนเฮดต้องมาพาวพี่ว่านะ เพราะไม่พาวมันไม่มีรถเล่น
มีคนที่วอลอีกใครอ่ะอายะอยู่ไหนยะ
พี่ดุยไม่วอพี่ดุยอ่ะ
อายะอายะอยู่กับใครอายะ มีใครนั่งกับมันเปล่าอายะ ไม่มี ยะอยู่ที่บ้านยะอยู่นี่ใช่ไหม
อาจารย์พี่อยู่บ้านบ้าน เอ็ม เค
ยะมาใช่ไหมโอเค
อยู่นี่อยู่แถวๆคาสิโนเดี๋ยวมุกมาใช่ปะ
รถรถหมอนี่มันขโมยได้เปล่าวะ
รถตำรวจมันมีจีเหรอพี่รถตำรวจมันมันมีจี
ฮัลโหลมีใครไม่มาป่ะกูว่าไม่ครบนะนี้ครบปะเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะโคตรน้อยเลย
นั่งสองกี่คันอ่ะ
ทำไมนั่งสองนะทำไมนั่งหนึ่งกันนะ
มันนั่งสองได้ปะเนี่ย
โอ้มันนั่งตึงอะดิไม่มีอ๋อไม่มีวอลใช่ไหม
ไม่มีวอลไม่มี
ไม่มีวอลนั่งสอง
ไม่มีวอลด้วย
พี่นั่งสองเยอะพี่ชอบนั่งสองเยอะน่าครบอะไรพี่นั่งสองเยอะมากเลย
ฮาคิหายปะอัพ
อยู่ซออยู่อัพเนี่ย
ทำไมฮาคิพี่หายวะ
ยังไม่ได้เปิดเลย แต่ เอ็ม พี ไม่ให้คนเล็กกับซออัพเด็กชิบหาย
มันปล้นไปเปล่า
มันปล้นได้เหรอ
ไม่ได้ซอไม่ได้
ไม่รู้เตะมันเนี่ย
งั้นพี่น่าจะโดนปล้น
ฮะ สรรหาปล้นไอ้เหี้ย
ไปละ
เฮ้ยเดมอนเฮดพาวหน้าพาวเดมอนเฮดพี่อัพหน้าพาวเดมอนเฮดเห็นปะที่แปดสีเทาแปดสีเทาเข้าไปแล้วในพาว
พี่ชอบ
คันเดียวคันเดียวคันเดียว
อืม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 
เดียวเดียวเดียว
เดียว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 
มึงดักไว้อย่าอย่าให้มันออกนะมันจะพาวนะมีแผนไหมเนี่ยพี่
ทางไว้อุดทางไว้อุดอุดทางไว้
ว่าไงว่าไง
มีแผนไหมพี่
นี่ไงก็แผนแรกนี่ก็ดักดักพาวไปก่อนใจเย็น
พี่รู้ใช่ไหมพี่ถ้าเรายื้อไม่ไหวนะพี่
รู้อยู่
ชนกัน
แล้ว อี เอ็ม พี ปล้นได้ไหม
ปล้นได้มั้ง
คิวคิวรถหมอขโมยได้ไหมคิว
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้ได้แค่
ไม่แต่หมายถึงว่าปล้นไม่ได้แต่มันตอนแรกมันน่าจะดึงได้นะพี่ มันดึงพี่ไปเปล่า
ไป
ใช่น่าจะดึงไปหมด
จะดึง
ไอ้ไอ้คนชื่อเลสอ่ะ